สวัสดีครับผู้ที่ ติดตามแล้วก็ผู้ที่ผ่านมาเจอคลิปนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง ความสัมพันธ์ของ mark นะครับ วิธีสังเกต mark รถคลิกร้อยยี่สิบห้านะครับคลิกร้อยยี่สิบห้า ก็สังเกตได้หลายจุด เหมือนกันนะครับหลายจุด เสียงอาจจะไม่ค่อยดีนะครับเป็นหวัด จะมีจุดที่ ข้อเหวี่ยงนะครับ จุดตัวนี้นะครับ จุดหนึ่งนะครับ จุดตัวนี้ก็คือจุด ที ดี ซี หรือลูกสูบ ขึ้นสุดนั่นเองนะครับ ขึ้นสูงสุด จะตรงกับตรงไหน จะตรงกับตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่มือถือเข้าไม่ได้นะครับ ก็คนไหนทำไปสังเกตดีนะครับ ซึ่งจุดตัวนี้จะมีตั้งแต่คลิกตัวแรกแล้วนะครับ มีตั้งแต่คลิกตัวแรกแล้ว เอาไว้สังเกต mark นะครับ ก็คือเป็นเส้นระนาบเดียวกันเนี่ย เป็นเส้นเดียวกัน ลูกสูบสุดปั๊บ mark ตรงนี้ตรง แล้วฝั่งขวามือที่เป็นล้อแม่เหล็ก มันก็จะตรงตัว T พอดีนะครับ ตรงตัว T พอดี ทีนี้มาที่จุดที่ฝาสูบนะครับ ส่วนจุดที่ฝาสูบนะครับ ให้สังเกต สังเกตแคมนะครับ แคมเนี่ย มันจะมีติ่งที่สูงนะครับ ก็คืออยู่ตำแหน่งสูงสุดนั่นเอง ตำแหน่งสูงสุดก็ถ้าเปรียบเป็นนาฬิกาก็อยู่ เลขสิบสองนะครับ ติ่งสูงสุด มันก็จะไปขนานกับ หัวน็อตล็อกแคมเนี่ยพอดี หัวน็อตล็อกแคมพอดี คือเวลาเราถอดประกอบดึงแคมออกมาแล้วเนี่ย เราต้องหมุนให้ถูกจังหวะนะครับ ถ้าเราหมุนผิดจังหวะเนี่ย ใส่เข้าไปจะมีปัญหานะครับ หมุนให้ถูกจังหวะ คือจังหวะเนี่ย คือจังหวะอัดสุดของแคม จังหวะที่ กระเดื่องวาล์วไอดีไอเสียเนี่ยไม่ถูกกดนะครับ ก็คือเป็นตำแหน่งฟรี ตำแหน่งอิสระนั่นเองนะครับ ลูกสูบสุด แคมฟรี แคมอิสระ เป็น ที ดี ซี ของแคมนะครับ ตรงนี้ปั๊บ แล้วก็ แต่ถ้าเราไม่สะดวกดูฝั่งนั้นเราดูฝั่งนี้ได้นะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็จะมีขีดอีกเหมือนกันนะครับ มีขีดอีกเหมือนกัน เนี่ยครับ ขีดนี้ ขีดนี้นะครับ แล้วก็ที่ตัวแคมนะครับ จะมีร่องบาก นี่นะครับ เนี่ยร่องบากนี้ คือถ้าดูผ่านคลิปมันจะไม่ตรงนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณไปดูที่รถนะ มันจะเข้าใจนะครับ เนี่ย ขีดตัวนี้ ร่องบากที่แคม แล้วก็ติ่งแหลมๆที่แคมตัวนี้ นะครับ ถ้าเรามาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งปั๊มน้ำเนี่ย ตรงนี้ก็จะตรงพอดีขีดเนี่ยก็จะอยู่ตามแนวผ่าตัวนี้นะครับตามตามแนวเชื่อมต่อตรงนี้ ตรงพอดีนะครับ เนี่ย เวลาประกอบเฟืองตัวนี้ หมุนทุกอย่างให้ได้ตามนี้นะครับพอทุกอย่างเสร็จปั๊บล็อก ล็อกน็อตเฟืองโซ่ราวลิ้นเสร็จปั๊บ ทีนี้ตั้งวาล์วได้เลย ส่วนการตั้งวาล์วเนี่ยอย่าไปหมุนถอยหลังนะครับถ้าเราจะหมุนเครื่องเช็คเนี่ยให้หมุนเดินหน้าคือหมุนตามการทำงานของเครื่องนะครับ หมุนให้ถูกต้องไปก่อนสักรอบสองรอบ เราก็มาเช็ควาล์วแล้วก็หมุนไปแล้วก็มาเช็คซ้ำอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับ ตัวนี้สเปค ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ไอเสีย ศูนย์จุดสองสี่ นะครับ มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ผมตั้งเรียบร้อยแล้ว ก็ดูได้หลายจุดนะครับแล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่คนจะสังเกตว่าเราจะดูตรงจุดไหนนะครับก็เขาสร้างมาเพื่อ อำนวยความสะดวกให้เราเนี่ย โอเคนะครับสวัสดีครับ